บรรยากาศอย่างนี้นี่สองปีแล้วเนาะค่ะสองปีมานี่พวกเราก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่ช่วยโอบอุ้มพรรคไทยสร้างไทยโดยการเลือกสสบิ๊กเข้าไปเป็นสสในสภาค่ะเพราะสสบิ๊กนั้นทุกลมหายใจมีแต่ความเดือดร้อนของพี่น้องเอาเรียกว่าพูดเกือบทุกอาทิตย์ละค่ะแต่เรามันพรรคเล็กพี่น้องเลือกน้อยไปหน่อยมันก็เลยไม่ค่อยได้คิวพูดแต่ถ้าได้คิวเมื่อไหร่ในพรรคไม่มีใครได้พูดหรอกบิ๊กจองโลดพี่น้องเดือดร้อนเรื่องน้ำเอาน้ำไปพูดน้ำประปาสีสีแม่นกาแฟบอไม่รู้กาแฟหรือว่าหรือว่าน้ำประปาก็เอาขวดไปโชว์แล้วก็ถามนายกว่าน้ำของนายกที่กำลังกินกับน้ำที่ชาวบ้านกินน่ะเป็นหยังสีมันบ่เหมือนกันและที่สำคัญที่สุดเขาต่อสู้เรื่องราคาผลผลิตเกษตรที่และปศุสัตว์เรื่องวัวนี่พูดจนหน้า จะเป็นวัวแล้วพูดยังไงเขาก็ยังไม่สนใจเที่ยวหน้าต้องเลือกไทยสร้างไทยเยอะๆนะคะนะเรามีแนวทางที่จะทำให้วัวราคาดีและพี่น้องยังลำบากจะลำบากต่อนะต้องเตือนนะเรื่องวัวเนี่ยบิ๊กต้องทำงานหนักต่อเพราะที่เขาไปตกลงกับอเมริกาตกลงกับพ่อใหญ่ทรัมป์นั่นน่ะประธานาธิบดีทรัมป์พ่อใหญ่พ่อใหญ่ขี้โมโหนั่นน่ะเขาอนุญาตให้เอาเนื้อวัวเข้าเนื้อวัวเขาถูกกว่าเราต้องระวังอันนี้นะคะอีกหน่อยเราก็อาจจะถึงผลกระทบก็ต้องมีมาตรการป้องกันก่อนและผลงานล่าสุดนี่ค่ะไปต่อสู้ไอ้ไร่ละพันนั่นแหละค่ะต่อสู้ตั้งแต่เดือนเมษาเนาะได้เนาะสงกรานต์หลังสงกรานต์เมษาจนย้อนปลายปีเนี่ยรัฐบาลถึงตื่นจะไปแอปทางลักทางอะไรก็ไม่รู้มันหลงทางนะแอปนั่นน่ะเข้าบ่ได้แม่นบ่ค่ะใครเข้าได้บ้างค่ะมันเป็นแอปหลงทางเนาะมันไม่ใช่ทางลัดแล้วเนาะแม่นบ่แต่ตอนนี้ก็ต่อสู้พูดทุกอาทิตย์จนเขาเหม็นหน้าเขาเลยบอกว่าอย่างนั้นก็โอนซะนี่แหละค่ะดิฉันในฐานะหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยจึงต้องขอบคุณพี่น้องที่ได้เมตตากับดิฉันสุดารัตน์พรรคไทยสร้างไทยเลือกสสบิ๊กชัชวาลมาเป็นตัวแทนพี่น้องสวดสวดให้ตัวเองดังๆสวดสวดให้ตัวเองเลือกคนถูกแล้วสสบางคนเป็นสสมาสามสมัยห้าสมัยบ่ได้ว่าวสักเถื่อแม่นบอค่ะนี่ขยันว่าวเหลือเกินเพราะทุกข์ของพี่น้องมันเยอะสองปีที่เราไม่ได้มาเนี่ยต้องบอกว่าในหัวอกนี่เข้าใจไม่ได้มาแบบไม่ใช่ไม่ได้มาเลยนะคะแบบไม่ได้มาในบรรยากาศแบบนี้บิ๊กเขายังพามาไปลงพื้นที่เป็นเป็นหย่อมหย่อมเป็นบ่อนบ่อนไปมากันอยู่ตลอดนะคะเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วก็เพิ่งมาแต่ยังไม่ได้มาอยู่ในบรรยากาศการประชุมกันเยอะๆแบบนี้ก็ขออนุญาตพูดเลยว่าสองปีที่ผ่านมาพี่น้องสุขขึ้นหรือทุกข์ยิ่งขึ้นคะสุขไหมสุขขึ้นสุขหมดเลยใช่ไหมสุขจนไม่ก็ นี่แหละค่ะบิ๊กเขาก็จะไปหารือทุกอาทิตย์ว่าความทุกข์ของพี่น้องมันมีหลายหลายเนาะมันไม่ได้รับการแก้ไขเนาะลุงไปแล้วเราก็นึกว่ามันจะดีขึ้นมันก็บ่ได้ดีขึ้นแม่นบ่ค่ะแม่นบ่ค่ะดังนั้นวันนี้อยากมาตอกย้ำว่าพรรคไทยสร้างไทยเรามีนโยบายอะไรแล้วก็ไม่ได้ขี้ตัวด้วยนโยบายที่พูดแต่วันแรกจนถึงวันนี้และในการหาเสียงต่อไปเราก็ยังยึดมั่นในคำมั่นสัญญาที่ให้กับพี่น้องประชาชนถือเป็นสัญญาประชาคมเลือกเราเราได้มีโอกาสเลือกเราเยอะๆมีโอกาสได้ทำงานนโยบายเหล่านี้จะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะเราคิดมาไม่ใช่คิดไปทำไปประกาศเสร็จทำไม่ได้กลับไปกลับมาคือปลาย่างนู่นน่ะเหมือนปลาย่างเน่ะคือปลาย่างแม่นบ่เดี๋ยวกลับนี่เดี๋ยวกลับไปกลับมาเลยไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเงินหมื่นก็บ่ได้เงินหมื่นก็ได้น้อยเอางี้ดีกว่าไม่ใช่บ่ได้บางคนอาจจะโชคดีได้ไปแต่มันไม่ได้ได้ทุกคนนะคะดังนั้นอยากจะย้ำว่าไทยสร้างไทยนั้นเราคิดว่าเราจะดูแลพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เกิดจนแก่ให้หายกังวลแต่ทุกคนต้องมีโอกาสในการทำงานอย่างแรกตั้งแต่เกิดตั้งแต่อยู่ในท้องนะตั้งแต่อยู่ในท้องก็จะได้รับเงินดูแลเรียกว่าเป็นการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์นี่แหละลงทุนกับคนเพราะเด็กตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุหกขวบเนี่ยมันมีการพัฒนาสมองและร่างกายที่ดีที่สุดคนสร้างได้ถ้าลูกเราเรายากจนอย่างในกรุงเทพเนี่ยนะคะตาม ชุมชนแออัดตามสลัมนี่นะน่าสงสารเด็กบางคนได้กินแต่น้ำข้าวเป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่บ้านเรามันยังพอได้กินนู่นนินนี่นะคะไม่มีแบบยากจนยังไงหานมไม่ได้ก็ยังมีอย่างอื่นนี่ได้กินแต่น้ำข้าวหรือไม่กินนมข้นหวานชงมันไม่มีทางพัฒนาดังนั้นตั้งแต่เกิดจนถึงหกปีจะได้รับเงินในการลงทุนสร้างเด็กไทยให้มีคุณภาพเดือนละ สามพัน บาทนะคะอย่างที่เราได้หาเสียงไปนะคะตอนนี้คนไม่แต่งงานเห็นไหมคะแต่งงานเสร็จก็ไม่มีลูกเพราะอะไรกังวลใช่ไหมมีลูกแล้วจะเอาเงินไหนมาเลี้ยงลูกแต่ถ้ามีถ้าโครงการไทยสร้างไทยได้เป็นรัฐบาลตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงหกขวบลงทุนสร้างคนเดือนละ สามพัน บาทและไม่ได้ขอโทษว่าไม่ได้ให้เป็นเงินสดเพราะเรารู้ว่าภาระเยอะเราต้องการให้ไปเลี้ยงลูกเราก็จะให้เป็นคูปองที่ไปซื้อนมซื้อผ้าอ้อมซื้อของเด็กเพื่อแล้วก็พอเด็กโตขึ้นมาก็ จะเป็นเรื่องของเรื่องของการบำรุงสมองเรื่องของการเรียนอันนี้เราต้องการให้ไปถึงเด็กจริงๆและพ่อแม่ได้อะไรไม่มีภาระค่าเลี้ยงลูกปู่ย่าตายายไม่ต้องห่วงหลานแม่นบ่ค่ะหมดกังวลไปเปาะหนึ่งละคนก็จะได้กล้ามีลูกตอนนี้เด็กเกิดน้อยกว่าตายตายหลายกว่าแต่ก่อนนี้สมัยถุงยางมีชัยจำได้ไหมคะตอนนั้นเกิดกันจังเศรษฐกิจดีตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเกิดน้อยกว่าตายนะตายปีละ หกเจ็ด แสนเกิดปีละสี่แสนอีกสามสิบกว่าปีเราจะเหลือประชากรไทยจากหกสิบกว่าล้านคนเหลือครึ่งเดียวเหลือสามสิบล้านคนไม่ได้เด้อนะดังนั้นเราต้องดูแลตรงนี้นี่หายไปเปาะหนึ่งแล้วพอลูกโตขึ้นเรียนฟรีจบปริญญาตรีเรียนฟรีจบปริญญาตรีลดเวลาเรียนเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงจบปริญญาตรีไม่เกินสิบสองปีค่ะตอนนี้เขาให้เรียนฟรีสิบสองปีแต่จบแค่ม.ปลายแม่นบ่ค่ะเราปรับหลักสูตรเดี๋ยวนี้มีอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีที่จะสอนเดี๋ยวนี้เด็กรู้มากกว่าครูด้วยบางทีเพราะเขาเปิดดูใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมี เอ ไอ มีอะไรเราลดเวลาเรียนเดี๋ยวนี้ต่างประเทศเขาลดหมดแล้วเรียนใช้เงินเหมือนเดิมใช้เงินเท่าเดิมเรียนฟรีสิบสองปีแต่จบปริญญาตรีลูกหลานเราสิบเจ็ด สิบแปดจบแล้วออกมาทำงานได้แล้วออกมาช่วยเฮ็ดงานเฮ็ดการได้แล้วดีป่ะค่ะหมดห่วงเรื่องค่าเล่าเรียนไม่ต้องไปเป็นหนี้กยศ แม่นบอเรียนฟรีสิบสองปีเหมือนกันแต่จบปริญญาตรีนะและให้เด็กรู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรเสริมพอเข้ามหาวิทยาลัยอยากจะเป็น อาชีพหมอไปเรียนหมออยากจะเป็นคนเป็น คนขายของออนไลน์ได้ขายของออนไลน์มี อาชีพเสริมที่สอนลงไปให้และพอโตขึ้นทำงานนี่ที่จำป้ายได้อยู่บ่เราพอทำงานเราต้องมีทุนแม่นบ่ค่ะต้องมีทุนก็เลยก็มีกองทุนขึ้นมากองทุนนี้เรียกว่ากองทุนเครดิตประชาชนให้กู้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันเอาตัวเองนี่แหละค้ำประกันทุกคนจะมีบัตรเครดิตของตัวเองต้องรักษาเครดิตไว้มากู้เพื่อทำอาชีพตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน ดอกเบี้ยจากร้อยละสิบสองอ่ะร้อยละยี่สิบต่อเดือนเท่ากับปีหนึ่ง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหลือเพียงร้อยละหนึ่งต่อเดือนสมมุติว่ากู้ ห้าหมื่น ไปเปิดร้านกาแฟกู้ ห้าหมื่น ถ้ากู้นอกระบบต้องเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือนเท่ากับกู้ ห้าหมื่น ต้องเสียดอกเบี้ย หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนทำอะไรมันจะพอหาเงินไปใช้ดอกต้นไม่ต้องพูดแม่นบ่คะพอเหลือร้อยละหนึ่งต่อเดือนกู้ห้าหมื่นเสียดอกแค่ห้าร้อยดีบอตั้งตัวได้บอตั้งตัวได้บอได้และอันนี้ทำได้ด้วยเพราะมันเป็นเงินที่พี่น้องต้องซื่อสัตย์กับเครดิตตัวเองเพราะเมื่อไม่ซื่อสัตย์กับเครดิตตัวเองนะแบบกู้ไปแล้วไปกินไปใช้ไปเมาไปเล่นนะเสียหมดอย่างนี้ถูกยึดบัตรเครดิตแต่ถ้ากู้เพื่อทำอาชีพกู้ได้ตลอดชีวิตเปิดร้านห้าหมื่นแล้วร้านขายดีจะขยายร้านจากแผงเป็นเพิงก็สามารถกู้เพิ่มได้กู้ไปได้ตลอดชีวิตเมื่อยามที่เราคับขันเรามีบัตรเครดิตอยู่กับตัวกู้ได้ตลอดชีวิตตราบใดที่เราไม่ทำให้เสียเครดิตดีป่ะค่ะตอนหาเสียงเราก็มาย้ำเรื่องนี้และเมื่อเราอยู่ในวัยทำงานมีโอกาสได้มีเงินกู้ดอกเบี้ยถูกมาสร้างอาชีพแล้วพอถึงวัยสูงอายุตอนนี้คนไทยนี่พวกเรานี่แก่ก่อนรวยแม่นบ่ค่ะแก่ก่อนรวยแม่นบ่ใครรวยก่อนแก่ยกมือขึ้นใครรวยก่อนแก่ยกมือขึ้นใครแก่ก่อนรวยยกมือขึ้นแก่ก่อนรวยทั้งนั้นบ้านเรานี่แม่นบ่และไม่ใช่โทษตัวเองนะมันต้องโทษรัฐมันไม่ให้โอกาสเราเลยแม่นบ่ค่ะหาอาชีพก็ต้องกู้ดอกระบบหาเท่าไหร่ส่งดอกมันนั่นแหละทั้งปีทั้งชาติต้นบอกเคยได้เจอไม่เคยได้ส่งโฉนดไม่เคยได้เจอหน้าปะหน้าไปแล้วไปรับแม่นบอแต่ถ้าให้กู้ดอกเบี้ยเหลือร้อยละหนึ่งต่อเดือนกลับมาเจอหน้าโฉนดได้ไหมแม่นบอค่ะดังนั้นวันนี้พอถึงวัยสูงอายุเจ็บป่วยยังได้สามสิบบาทตอนทำสามสิบบาทนี่มาถามพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่นอนป่วยอยู่บอกทำไมไม่ไปโรงพยาบาลไม่ไปหรอกไปแล้วสงสารลูกมันต้องกู้เงินมาค่ารักษาค่ารถเถ่าแล้วมันตายอยู่ตรงนี้แหละมันไม่ได้จึงเกิดสามสิบบาทรักษาทุกโรคแต่แค่นั้นไม่พอวันนี้ความเป็นอยู่เราไหวบ่ล่ะได้เดือนเท่าไหร่ตอนนี้หกสิบได้จักบาทหกร้อย เจ็ดสิบได้เจ็ดร้อย แปดสิบได้แปดร้อยอยากได้พันหนึ่งก็หายใจยาวๆเด้อให้พ้นเก้าสิบเด้อต้องหายใจยาวๆดังนั้นวันนี้เราทำอย่างแน่นอนก็คือบำนาญประชาชนให้ผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบขึ้นไปเดือนละ สามพัน บาทอันนี้ทำแน่นอนและจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เสนอกฎหมายไปแล้วด้วยเสนอกฎหมายไปแล้วด้วยบำนาญประชาชนเสนอกฎหมายแล้วด้วยแต่นายกอุ๊งอิ๊งไม่เซ็นค่ะตกเป็นข่าวไปแล้วนายกอุ๊งอิ๊งไม่เซ็นจะแจกเงินหมื่นแต่บำนาญประชาชนนี่ได้จนตายนะได้ทุกเดือนตอนนี้เขาเป็นรัฐบาลมากี่ปีละจะสองปีแล้วแม่นบอจะสองปีแล้วแม่นบอเดือนละ สามพัน สิบสอง สาม เอ้ยสิบสอง สามเนาะเท่าไหร่คิดเลขไม่ถูกแล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนอ่าไม่ถูกไม่ไม่ถูกสิ สามหมื่นหก อ่าปีหนึ่งได้ สามหมื่นหก พัน แม่นบอแม่นบอปีหนึ่งได้ สามหมื่นหกพัน เขาเป็นรัฐบาลมาสองปีนี่พี่น้องควรจะได้เงินเกือบ แปดหมื่น แล้วเสียไปเปล่าๆได้เงินหมื่นก็ไม่ได้นะเขาไปปัดกฎหมายฉบับนี้ตกไม่ยอมเซ็นมันเป็นกฎหมายการเงินนายกต้องเซ็นเขาไม่เซ็นปัดตกไปแต่เลือกเราเยอะๆให้เราเป็นรัฐบาลจะได้เข้าไปเซ็นเดือนละ สามพัน บาทเนี่ยจะเป็นไปตลอดชีวิตนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้ไม่ได้ให้ฟรีนะไม่ได้นโยบายแจกเงิน สามพัน บาทนี้เอาไปสร้างสุขภาพตัวเองนะวันละหนึ่งร้อยพออยู่ได้บอวันละร้อยพออยู่ได้บอไม่ใช่วันละยี่สิบวันละร้อยสามมื้อกินแบบอยู่กับบ้านยังพอมีเงินเหลือไปวัดแม่นบอค่ะและมีหน้าที่อะไรให้ สามพัน บาทมีหน้าที่สองอย่างหนึ่งเข้าศูนย์สุขภาพดูแลสุขภาพให้สุขภาพดีตลอดให้สุขภาพแข็งแรงตลอดนะเข้าศูนย์สร้างสุขภาพต้องไม่ใช่ให้ สามพัน บาทไปกินเหล้าสูบบุหรี่ไปเล่นอย่างนี้อดไม่ได้เพราะว่าจะมีกรรมการหมู่บ้านคอยดูแต่ถ้าไปสร้างสุขภาพเราแข็งแรงเราก็ยังสวยวันสวยคืนใช่ไหมเป็นสวที่ไม่ได้แปลว่าคนชราแปลว่าสวยวันสวยคืนดีบ่ล่ะดีบ่ล่ะหน้าที่ที่สองเข้าศูนย์อบรมอาชีพเช่นลูกสาวขายของออนไลน์เราต้องรู้จักกดบ้างไม่ใช่โทรศัพท์เอาแค่ไลน์สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารสวัสดีวันพระไม่ใช่เราจะมีการสอนให้ช่วยลูกหลานขายของได้นะแล้วก็ทำอาชีพต่างๆที่เราอย่างเช่นตอนนี้เราเลี้ยงวัวกันหมดเราก็ต้องรู้จักที่จะเลี้ยงวัวให้มันมีคุณภาพดีขึ้นจะมีการสอนแปรรูปเนื้อวัวเอามันแพงๆเลยเดี๋ยวนี้รู้ไหมร้านขายเนื้อฝรั่งในกรุงเทพเนี่ยขายเนื้อสเต็กในกรุงเทพร้านอาหารเนี่ยเนื้อวัวของหลายจังหวัดเช่นสกลนครโคราชเขาขึ้นไปอยู่ในร้านดังๆแล้วและเชื่อไหมพ่อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายราคาแพงกว่าเนื้อวัวต่างประเทศเพราะว่าเนื้อวัวต่างประเทศถ้ามันแบบแบบดีไปเลยติดมันเลยเนี่ยมันใส่ปากมันบอกได้เคี้ยวเด้อมันมันละลายหายมันไม่ใช่เนื้อแล้วนั่นมันคือแป้งมันคือแป้งนี่ไม่ใช่ไม่ใช่นู่นนะไม่ใช่มันคือแป้งแบบนั้นนะมันคือไม่ได้ต้องเคี้ยวนะดังนั้นวันนี้เราสามารถพัฒนาได้และมาแปรรูปเนื้อตากแห้งขายอย่างเนี้ยผู้สูงอายุทำได้แม่นบ่ค่ะตากแห้งแพ็คขายเราสามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้จนเราตายเพราะเราพรรคไทยสร้างไทยจะดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่ให้หายกังวลเกิดมาจนถึงหกขวบได้เดือนละ สาม มพัน เรียนฟรีจบปริญญาตรีจะทำงานเงินเงินกู้ร้อยละหนึ่งต่อเดือนกู้ได้ถึงแสนบาทแก่ชรามามีเงิน สามพัน บาทได้อยู่ไม่ไม่ต้องไปเบียดเบียนลูกหลานแม่นบ่ค่ะลูกหลานก็สบายหาเงินได้ก็จะเอาเงินนี้ไปเลี้ยงตัวเองได้นี่คือนโยบายการดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่ไม่ไปดูแลในโรงเด้ออันนั้นให้หลวงพ่อดูนะดูแค่เกิดจนแก่อย่างนี้ดีบ่ค่ะดีบ่ดีก็ต้องฝากสสชัชวาลและสสไทยสร้างไทยทุกเขตเด้อค่ะและสำหรับที่ที่ปทุมรัฐนี้พี่น้องก็ยังจะมีปัญหาเรื่องของราคาวัวพรรคไทยสร้างไทยกับสสบิ๊กก็เดี๋ยวจะเข้ามาช่วยในการถ้าหลวงเขายังไม่ช่วยก็จะมาช่วยในการพัฒนาเรื่องคุณภาพเอาคนที่เขาเป็นมาสอนเลี้ยงให้มันคุณภาพดีขึ้นแล้วอย่าด่วนใจร้อนมันมันเป็นมาแล้วแบบนี้ก็จำเป็นจะต้องให้มันมีคุณภาพดีราคาสูงอันนี้ก็ต้องทำเรื่องลำน้ำเสียวก็ยังเป็นปัญหาจนถึงวันนี้เราก็คงจะต้องกระทุ้งรัฐบาลต่องบมีเยอะแยะแต่ชอบเอาไปขุดลอกกันตอนหน้าน้ำแม่นบออ่าหน้าน้ำมันวัดคิวไม่ได้มันวัดคิวไม่ได้ตั้งกันปีหนึ่งหลายหมื่นล้านเป็นแสนล้านเขามีแต่ขุดลอกหน้าแล้งอีนี่ฝนตกทีไรมาขุดลอกทุกทีแม่นบอมันอย่างนี้มันต้องเอาให้เคล็ดอย่าไปเลือกมันพวกนี้นะแล้วก็พี่น้องต้องบอกว่าไทยสร้างไทยเราอยากเห็นการเมืองสุจริตเราอยากเห็นนักการเมืองที่มีคุณภาพแบบชัชวาลแพทยาไทยพี่น้องต้องช่วยกันพี่น้องเป็นสมาชิกเราเป็นคนโอบอุ้มเราพี่น้องต้องช่วยกันสร้างนักการเมืองที่มีคุณภาพให้มากขึ้นให้มากขึ้นไม่อย่างนั้นวันนี้มีแต่การโกงจนเขาสำรวจมาแล้ววันนี้เงินภาษีเราเนี่ยถูกโกงไป สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงินหมื่นที่เขายกเลิกการแจกเนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ยเขาเอามาทำไมมาขุดลอกแหล่งน้ำใครได้ใครได้เราได้บ่น้ำก็บ่ได้เงินก็ละลายอันนี้ไม่ได้เรื่องการเมืองสุจริตเราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญดังนั้นจะต้องเริ่มจากการที่เราต้องไม่เลือกฟังดีๆเด้อไม่เลือกคนที่เอาเงินมาซื้อเสียงแต่ไม่ได้ห้ามไม่รับนะเขาเอามาให้แล้วเงินนั้นมันก็คือเงินที่โกงเรามานั่นแหละเอามาแจกแม่นบ่ล่ะแม่นบ่เอามาแจกแล้วก็คนเอาความดีของเราว่ารับเข้ามาแล้วมันก็ต้องกล้าให้ถ้าไม่กล้าให้เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านลำบากก็ปล่อยแม่งลำบากไปเถอะเอาตัวเองก่อนรับมาบ่ได้กาอย่าไปกามันจะได้คนที่ทำงานเข้าไปได้อย่างบิ๊กชัชวาลดีปะล่ะดีบ่ ดีบ่ พี่น้องช่วยกันทำให้พี่น้องได้มีชีวิตที่มีความมั่นคงตั้งแต่เกิดจนแก่ด้วยนโยบายของไทยสร้างไทยพี่น้องต้องไปช่วยกันเชิญชวนช่วยกันพูดเดี๋ยวจะมีเอกสารให้ว่าตั้งแต่เกิดจนแก่ไทยสร้างไทยเราเสนอนโยบายอะไรและทุกนโยบายมีเงินให้ไม่ใช่เหมือนกับรัฐบาลที่ผ่านมาคิดไปหาเงินไปคิดไปเปลี่ยนไปกลับไปกลับมาคือปลาย่างไม่ใช่นะเราคิดเรียบร้อยแล้วดังนั้นวันนี้พี่น้องคะก็เดี๋ยวเราจะทำเอกสารไหมพี่น้องพี่น้องช่วยกันชักชวนกลับไปบ้านชวนกันมาเป็นสมาชิกไทยสร้างไทยเพิ่มขึ้นคนหนึ่งชวนทักสิบคนได้บ่ค่ะถ้าได้ยกมือให้หน่อยยกมือหน่อยอ้าวสวดสวดให้ตัวเองเดี๋ยวบิ๊กจัดการเด้อหนึ่งคนให้ไปขอสมาชิกมาช่วยกันสร้างบ้านเมืองด้วยกันหนึ่งคนชวนสิบคนนะคะและเราจะได้มีโอกาสเข้าไปทำงานและพี่น้องต้องบอกพี่น้องว่าวันนี้การเมืองเป็นยังไงการเมืองน่าเบื่อบอน่าเบื่อบอแย่งกันถึงเวลายากลำบากอะเพื่อพี่น้องประชาชนเอาประชาชนมาอ้างทุกทีนะตอนนี้ก็แย่งกันไปแย่งอำนาจกันแต่พี่น้องอดอยากเราต้องมาร่วมกันเปลี่ยนการเมืองใหม่ไม่ใช่เปลี่ยนแบบสุดขั้วแต่เปลี่ยนเพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องไม่ต้องไปแตะเรื่องอื่นๆที่มันเป็นจุดศูนย์รวมใช่ไหมนะดังนั้นวันนี้พี่น้องคะอยากให้พี่น้องได้ช่วยกันไปหาสมาชิกเพิ่มนะคะและให้พวกเราได้ยึดมั่นในอุดมการณ์การสร้างการเมืองสุจริตการไม่เลือกคนซื้อเสียงการทำให้พวกเรามีความมั่นคงตั้งแต่เกิดจนแก่ให้ได้นะด้วยนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยพี่น้องคะสุดท้ายก็ต้องบอกพี่น้องว่าการเมืองวันนี้มันน่าเบื่อมากมันแย่มากๆเราต้องมาร่วมกันเปลี่ยนการเมืองและที่เราได้เมื่อวานนี้มีการเลือกนายกและเราจะฝากนายกให้ทำอะไรเราจะฝากนายกให้แก้รัฐธรรมนูญนะแก้เรื่องอะไรแก้เรื่องหนึ่งเลือกนายกเป็นยังไงคะระบบนี้มีให้เลือกกี่คนนะใช่ไหมเขาล็อกมามีให้เลือกกี่คนอ่าเลือกไม่ได้ไม่ก็ไม่รู้จะเลือกใครอ่ะนะไม่รู้จะเลือกใครอันนี้ต้องแก้ให้เป็นสสพออันที่สองก็ให้เลือกอ่าให้กำหนดให้กลับไปใช้เหมือนกับรัฐธรรมนูญเก่าก็คือสสต้องฟังพรรคบ่แม่นเป็นงูเห่าแบบนี้เห็นไหมพรรคเรานี่แหละพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยงูเห่าชุมหลายแม่นบอ งูเห่าบ้านเรามันไม่กินงูเห่าปกงูเห่าบ้านเรามันผิดปกติเด้อมันชอบกินกล้วยข้างสภาก็มีป่ากล้วยนะยิ่งยิ่งวันงูเห่าก็ออกมาเยอะเพ่นพ่านไปหมดจับได้ตีโลดใครเป็นงูเห่าอย่าไปเลือกดีป่ะล่ะอ่าต้องไม่เลือกงูเห่าเข้าไปและเราต้องแก้กฎหมายให้ฟังมติพรรคไม่ใช่ไม่ให้ฟังบอกเป็นเอกสิทธิ์อ้าวแล้วตอนพรรคมามาหาเสียงมาขอเสียงบอกเดี๋ยวเลือกไปเดี๋ยวจะทำหนึ่งสองสามพอสสเข้าไปบอกแม่นเหมือนบิ๊กเดอร์ไปทำอย่างอื่นไปหากินไปตรงไหนมีกล้วยเลื้อยไปหากล้วยหมดมาประชาชนได้อะไรล่ะไม่ได้อะไรเลยนะชาวบ้านปลูกกล้วยมันก็ไม่เลื้อยมากินกล้วยชาวบ้านมันไปกินกล้วยคนอื่นหมดนะ ดังนั้นสสบิ๊กนี่ต้องชื่นชมว่าเขามั่นคงกล้วยกี่หวีมาก็บอกไปยืนอยู่กับไทยสร้างไทยก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายถึงเวลากินข้าวแล้วนะคะเดี๋ยวพี่น้องจะได้กินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเสวนากันต่อพี่น้องคะวันนี้ดิฉันอยากจะฝากจริงๆสุดารัตน์อยากจะฝากพี่น้องจริงๆความทุกข์ของพี่น้องโดยเฉพาะเราเป็นเป็นคนอีสานตั้งแต่เกิดมาอยู่อีสานอยู่โคราชเนี่ยพี่น้องจนอย่างใดยิ่งจนมากกว่าเดิมแม่นบอยิ่งทำยิ่งเจ๊งยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้แม่นบอแต่ก่อนทำนาได้ขายเข่าขายเข่าเสร็จซื้อรถเครื่องซื้อทองใส่เดี๋ยวนี้ทำนาได้ขายนาแม่นบ่ล่ะมันปล่อยอย่างนี้ไม่ได้แล้วชีวิตพี่น้องเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วถึงเวลาพี่น้องอันนี้พูดกันอย่างจริงจังถ้าพี่น้องคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวถ้าพี่น้องไม่ร่วมมือกับพรรคไทยสร้างไทยในการสร้างการเมืองสุจริตสร้างนักการเมืองที่ดีเราก็จะจนแบบนี้ตลอดไปเขาก็จะโกงเราแบบนี้ตลอดไปพี่น้องช่วยกันได้ป่ะค่ะช่วยกันได้ไหมเปลี่ยนการเมืองกับมือเราด้วยมือเราให้เราได้อยู่ดีกินดีขึ้นพี่น้องช่วยกันไปถ่ายทอดและหาสมาชิกเพิ่มคนละสิบคนละสิบได้ป่ะล่ะทำให้เราเป็นเจ้าของพรรคไทยสร้างไทยและเราจะเดินจับมือกันเพื่อให้พี่น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้ได้ป่ะค่ะได้ป่ะค่ะนะพี่น้องนะก็ขอฝากพี่น้องและเดี๋ยวเราก็จะไปเยี่ยมตามกลุ่มที่เขามากลุ่มอาชีพต่างๆนะคะต้องขอบคุณพี่น้องมากๆเด้อช่วยกันช่วยกันสร้างการเมืองใหม่ด้วยกันกับพรรคไทยสร้างไทยช่วยกันเป็นเจ้าของพรรคไทยสร้างไทยช่วยกันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นร่วมกันเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเดี๋ยวพี่น้องกินข้าวแล้วก็ เสวนากันแล้วก็เดี๋ยวก็กลับบ้านด้วยความสุขเนอะที่ได้มาเจอกันเดี๋ยวใครยังไม่ได้กอดเดี๋ยวกอดใครยังไม่ได้ถ่ายรูปเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปด้วยเด้อค่ะขอบคุณหลายหลายค่ะอย่าลืมเด้อจะไปกินตำบักฮุงบ้านไหนจะให้ไปกินก่อน
ขอ
บ้านไหน
ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยและก็สสบิ๊กชัชวาลครับ
โอ้ยพี่น้องเลี้ยวออกหน้าต่างมันคือคำเทละบาทเนี่ยเออนั่นตกลงมาอีหลีบาทเนี่ยอ้าวสวดสวดให้คุณหญิงสุดารัตน์อีกจักน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราร่วมถ่ายภาพกันสักนิดนึงนะครับเอาเอาข้างหน้านะครับคุณหญิงเออมากับฝนนะคักเลยบาทเนี่ย
เดี๋ยวขอเชิญนะครับผู้บริหารพรรคนะครับผมนะทุกท่านนะครับแล้วก็ครับโอเคครับเรียนเชิญนะครับ แล้วก็ครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับจะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับแล้วก็พี่น้องไทยสร้างไทยทุกท่านนะครับเชิญพี่น้องไทยสร้างไทยนะครับอดีตผู้สมัครนะครับผมทีมงานนะครับเชิญด้านบนเวทีเลยนะครับ